สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนก่อนเลยครับผลงานบอลเต็ง VIP 3 คู่เมื่อคืนวันที่ 21 นะครับบินแรกนะครับเป็น LASK เครินนะครับที่เปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลนะครับ1-3 ทีเด็ดของราชันคู่นี้ต่อไปที่ลิเวอร์พูลในเรท1ลูกครึ่งนะครับผลสรุปบินเน้นของเราวันนี้กินเต็มนะครับบินที่ 2 เป็น SK Sturm Graz นะครับเปิดบ้านแพ้ Sporting Lisbon 1-2 ทีเด็ดของราชันคู่นี้ให้สูงไปนะครับ2ลูกครึ่งครบ3ผลสรุปนะครับบินนี้บวกไปครึ่งและบินที่ 3 เป็นสปาร์ตาปาร์คนะครับที่เปิดบ้านชนะลีมาซอนะครับ3-2 ทีเด็ดของราชันคู่นี้ต่อไปที่สปาร์ตาปาร์คในเรท1ลูกนะครับผลสรุปบินนี้เจ้าไปนะครับส่วนสเต็ป3ของเราเมื่อคืนไม่แตกนะครับตายไปคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่แรกนะครับสูง2ลูกครึ่งกับ3อาตาลันตากับเชสโตฮาวานะครับคู่นี้จบ 2-0 เสียเต็มคู่ที่2ไบรตันเปิดบ้านพบ AEK เทนะครับคู่นี้ให้สูง3ลูกครึ่งกินเต็มและคู่ที่3 SK Sturm Graz นะครับเปิดบ้านแพ้ Sporting Lisbon 1-2 คู่นี้ต่อ Sporting Lisbon ครึ่งลูกนะครับกินเต็มก็น่าเสียดายไม่มาคู่เดียวต้องขออภัยด้วยนะครับส่วน4คู่หน้าช่องทาง YouTube เมื่อวานนะครับเข้าตัวเดียวและตายไป3คู่แรก LASK เครินเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลครับคู่นี้ลิเวอร์พูลบุกต่อ1ลูกครึ่งเลยให้ต่อไปที่ลิเวอร์พูลนะครับจบ90นาทีเป็นลิเวอร์พูลนะครับบุกเอาชนะ LASK เครินนะครับ1-3คู่นี้เข้าเต็มนะครับคู่ที่2ลิเกียวอซอเปิดบ้านพบแอสตันวิลล่าครับคู่นี้แอสตันวิลล่าบุกต่อ1ลูกเลยให้ต่อไปที่แอสตันวิลล่านะครับจบ90นาทีนะครับเป็นลิเกียวอซอที่สามารถชนะแอสตันวิลล่าได้3-2คู่นี้ตายนะครับคู่ที่3ไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านพบอเบอร์ดีนครับคู่นี้เจ้าบ้านไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งเลยให้สกอร์สูงในเรท3ลูกครึ่งนะครับก็ครึ่งแรกมา2แล้วนะครับแต่ครึ่งหลังมาแค่เม็ดเดียวนะครับสกอร์รวมจบ3ลูกคู่นี้ก็ตายนะครับและคู่ที่4เป็นไบรตันนะครับเปิดบ้านพบ AEK เอเธนคู่นี้เจ้าบ้านไบรตันต่อ2ลูกเลยให้ต่อไปที่ไบรตันนะครับจบ90นาทีนะครับไบรตันแพ้ AEK เอเธน2-3คู่นี้ก็ตายนะครับผลสรุปบอลเต็ง VIP 3 คู่เมื่อคืนก็กำไรเน้นๆครับส่วนหน้าช่องนะครับวันนี้มาแก้กันใหม่ครับและนี่คือผลงานล่าสุดของราชันบอลเต็งนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลย และสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ @rbt1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและสำหรับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ 22 กันยายนนะครับ 2566 วันนี้ก็ 4 คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับบอลวันศุกร์นี้นะครับมีศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีลงเตะกัน 2 คู่นะครับบุนเดสลีกาเยอรมันอีก 1 คู่และลาลิกาสเปนอีก 1 คู่นะครับก็หยิบยกมาทั้ง 4 คู่นะครับมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube ของราชันบอลเต็งกันครับคู่แรกเป็นซาแลนิตาน่านะครับเปิดบ้านพบโฟรซิโนเน่คู่ที่2เลชเช่เปิดบ้านพบเจนัวคู่ที่3สตุ๊ตการ์ทนะครับเปิดบ้านพบดาร์มสตัดท์และคู่ที่4ครับอาราเบสเปิดบ้านพบแอตเลติกบิลเบา ไปกันที่คู่แรกนะครับเราไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างซาแลนิตาน่านะครับเปิดสนามอาเรคีพบกับทางด้านโฟรซิโนเน่ครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับซาแลนิตาน่าอยู่อันดับที่ 19 ลงเล่นไป 4 นัดครับชนะ0เสมอ 2 แพ้ 2 เก็บได้ 2 แต้มเข้า win rate อยู่ที่ 0%ส่วนโฟรซิโนเน่นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ลงเล่นไป 4 นัดครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 เก็บได้ 7 แต้มค่า win rate อยู่ที่ 50% เกมในบ้านซาแลนิตาน่าเล่นไป 2 นัดนะครับเสมอ 1 เกมและแพ้ 1 เกมค่า win rate อยู่ที่ 0%ส่วนโฟรซิโนเน่นะครับเล่นเกมเยือนไป 1 นัดเป็นการออกไปเสมอมานะครับค่า win rate อยู่ที่ 0%สถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีนะครับเสมอกันไป 3 ครั้งนะครับและก็บ้านใครบ้านมันผลัดกันเอาชนะไปได้คนละ 1 ครั้งเกมล่าสุดโฟรซิโนเน่นะครับเปิดบ้านเสมอซาแลนิตาน่า1-1 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านซาแลนิตาน่านะครับเจอกันเมื่อปี 2021 เป็นซาแลนิตาน่านะครับที่เปิดบ้านชนะโฟรซิโนเน่1-0 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นทางด้านซาแลนิตาน่านะครับ5นัดล่าสุดนะครับกินตังโฟรซิโนเน่ไปได้ 3 ครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบต่ำไปทั้ง 5 ครั้งเลยครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของซาแลนิตาน่านะครับชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 3 เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้โตริโน่0-3 และก่อนหน้านั้นเกมในบ้านนะครับเปิดบ้านเสมออูดินเซ่1-1 และเปิดบ้านอุ่นเครื่องชนะเอาบวนะครับ2-1 ส่วนโฟซิโนเน่นะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 เข้าวินไป 7 จบเกมสูงไป 7 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะซาโซโร่4-2 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกเสมออูดินเซ่0-0 และบุกชนะแต่นาน่านะครับ2-3 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดกับซาแลนิตาน่ายิง 11 เสีย 12 ผลต่างลบ 1 เฉลี่ยได้ 1.1 ลูกต่อเกม ส่วนโฟซิโนเน่นะครับยิง 28 เสีย 14 ผลต่างบวก 14 เฉลี่ยได้ 2.8 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านซาแลนิตาน่าน่าจะใช้งานอันโตนิโอคันเดรวาเกอร์กอริสคาสตานอสปาสควาเล่มาช็อกกี้ส่วนโฟซิโนเน่นะครับวันนี้ใช้มาติอาซูเล่วาลิเชดิราและเจมี่บาเอสนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ซาแลต่อปอราคา 2 เสมอ อัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับซาแลตอนนี้เป็นน้ำล้นจ่ายอยู่ที่ 1.11 โฟซิโนเน่จะได้จ่ายอยู่ที่ 0.80 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ซาแลนิตาน่าชนะจ่ายอยู่ที่ 2.4 เท่าโฟซิโนเน่ชนะจ่ายอยู่ที่ 2.76 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.26 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับซาแลนิตาน่าถ้าต่อปอนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้ง ส่วนโฟซิโนเน่นะครับถ้ารองในเลทปอนะครับเจอ 2 ครั้ง ส่วนโฟซิโนเน่นะครับถ้ารองในเลทปอนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้ง สูงได้เลย2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับซาแลนิตาน่าเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้2ครั้ง ส่วนโฟซิโนเน่นะครับสูง2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับเจอราคานี้5นัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้เลยครับเจ้าบ้านซาแลนิตาน่านะครับผลงานย่ำแย่4เกมแรกในฤดูกาลยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับแถม2เกมหลังก็ยิงประตูใครไม่ได้อีกด้วยนะครับแมนนี้เตรียมเปิดบ้านดวลกับโฟซิโนเน่น้องใหม่ที่กำลังทำผลงานได้ดีไม่แพ้ใครมา3นัดติดต่อกันเรราคาเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นนะครับต่อปอปอแนะนำให้ฝั่งรองทีมเยือนดีที่สุดครับเพราะโฟซิโนเน่นะครับกำลังร้อนแรงนะครับไม่แพ้ใครมา3นัดติดต่อกันดูทรงแล้วเกมนี้พวกเขาสู้ได้แน่นอนครับและซาแลนะครับฟอร์มห่วยอย่างนี้ดูทรงแล้วกินโฟซิโนเน่ไม่ได้แน่นอนครับดังนั้นนะครับอยู่ฝั่งรองดีที่สุดครับมองว่ามีการที่รับทรัพย์มากกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอรองไปที่โฟซิโนเน่นะครับเดทปอปอครับฟันธงคู่นี้เสมอกัน0-0จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่2นะครับเรายังอยู่ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเลเช่นะครับเปิดสนามโคมานูเรเวียเดลมาเร่นะครับพบกับทางด้านเจนัวครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 1:45 ตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับเลเช่อยู่อันดับที่4ลงเล่นไป4นัดครับชนะ2เสมอ2แพ้0เก็บได้8แต้มค่าเวทอยู่ที่ 50% ส่วนเจนัวตอนนี้อยู่อันดับที่13ลงเล่นไป4นัดครับชนะ1เสมอ1แพ้2เก็บได้4แต้มค่าเวทอยู่ที่ 25% เกมบ้านเลเช่เล่นไป2นัดนะครับชนะทั้ง2เกมรวดเลยนะครับค่าเวทอยู่ที่ 100% ส่วนเจนัวนะครับเล่นเกมเยือนไป1นัดชนะ1เสมอ0แพ้1ค่าเวทอยู่ที่ 50% สถิติ Head to Head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นเจนัวนะครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไป3ครั้งเสมอกัน2ครั้งและเลเช่ไม่เคยเอาชนะเจนัวได้เลยนะครับเกมล่าสุดเจนัวเปิดบ้านชนะเลเช่2-1ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเลเช่นะครับเจอกันเมื่อปี 2019 คู่นี้เสมอกัน2-2 อัตราการทำเงินนะครับเจนัวกินตังเลเช่ไปได้2ครั้งจ้าไป2ครั้งและเลเช่กินตังเจนัวไปได้1ครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบสูงทุกครั้งเลยครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมด้วยการของเลเช่นะครับชนะ6เสมอ3แพ้1เข้าวินไป9จบเกมสูงไป4เกมล่าสุดบุกเสมอมอนซ่า1-1ส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านชนะซาแลนิตาน่า2-0เปิดบ้านชนะลาซิโอ2-1และก็บอลถ้วยอิตาลีนะครับเปิดบ้านชนะโคโม1-0ส่วนเจนัวนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกการชนะ4เสมอ2แพ้4เข้าวินไป4จบเกมสูงไป6เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอนาโปลี2-2ส่วนเกมเยือนล่าสุดครับบุกแพ้โตริโน่1-0บุกชนะลาซิโอ0-1และอุ่นเครื่องบุกเสมอกับเครโมเนเซ่นะครับ0-0ฟอร์มการยิงประตู10นัดล่าสุดกับเลเช่ยิง19เสีย8ผลต่างบวก11เฉลี่ยได้ 1.9 ลูกต่อเกมส่วนเจนัวนะครับยิง16เสีย20ผลต่างลบ4เฉลี่ยได้ 1.6 ลูกต่อเกม11ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านเลเช่นะครับราชงานกาเบรียลสเตเฟซ่านิโคลาเคิร์สโตวิชปอนโตสอันควิสส่วนเจนัวนะครับวันนี้ใช้มิรานบาเดสสเตฟานโนซาเบรีและอันเบิร์ตกุดมุนสันครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเลราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เลเช่นะครับต่อปอราคา2เสมออัตราค่าน้ำผลตอบแทนตอนนี้เลเช่เป็นน้ำล้นนะครับจ่ายอยู่ที่ 1.07 เจนัวชนะจ่ายอยู่ที่ 0.83 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินในราคาบนอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งราคา2อยู่ที่2ลูกครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เลเช่ชนะจ่ายอยู่ที่ 3-34 เจนัวชนะจ่ายอยู่ที่ 3 เท่านะครับและถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.11 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเลเช่ถ้าเป็นฝ่ายต่อปอนะครับเจอ5นัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้เลยนะครับส่วนเจนัวนะครับถ้ารองในเรทปอเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้4ครั้งสูงในเรท2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับเลเช่เจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้2ครั้งส่วนเจนัวนะครับสูง2ลูกควบ2ลูกครึ่งเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้งครับเจ้าบ้านเลเช่นะครับพวกเขาเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีนะครับเพราะตลอด4นัดแรกนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแมตช์นี้นะครับเตรียมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของเจนัวที่ฟอร์ม4นัดแรกคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเรทราคานะครับเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นต่อปปแนะนำให้ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะเลเช่นะครับมีฟอร์มที่แข็งแกร่งเอามากๆนะครับยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้เลยนะครับ แถมผลงานในบ้านก็ยอดเยี่ยมนะครับ2เกมแรกคว้าชัยชนะไปได้ทั้ง2นัดเกมนี้เลยมองว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะเลเช่มีคุณภาพนะครับน่าจะได้บี้เอาชนะได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์เรื่องลงทุนครับขอต่อไปที่เลเช่นะครับในเรทปปครับฟันธงเลเช่ชนะเจนัว2-0จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่3นะครับเราบินไปกันที่เยอรมันในศึกบุนเดสลีกานะครับจะเป็นการพบกันระหว่างสตุ๊ตการ์ทนะครับเปิดสนาม MSP Arena นะครับต้อนรับการมาเยือนของดาร์มสตัดครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 1:30 ตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในระดับตารางคะแนนนะครับสตุ๊ตการ์ทตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ลงเล่นไป 4 นัดครับชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 1 เก็บได้ 9 แต้มเข้าอยู่ที่ 75% ส่วนดาร์มสตัดนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 17 ลงเล่นไป 4 นัดครับชนะ0เสมอ 1 แพ้ 3 เก็บได้ 1 แต้มเข้าอยู่ที่ 0% เกมในบ้านซีซั่นนี้นะครับสตุ๊ตการ์ทเล่นไป 2 นัดชนะทั้ง 2 เกมรวดเลยนะครับเข้าอยู่ที่ 100% ส่วนดาร์มสตัดนะครับฤดูกาลนี้เล่นเกมเยือนไป 2 นัดแพ้ทั้ง 2 เกมรวดนะครับเข้าอยู่ที่ 0%สถิติ Head to Head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันก็ค่อนข้างสูสีกันอยู่นะครับ โดยเสมอกันไป 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ผลัดกันชนะไปได้คนละ 1 ครั้ง เกมล่าสุดสตุ๊ตการ์ทเปิดบ้านเสมอกับดาร์มสตัด1-1 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าจะเป็นทางด้านดาร์มสตัดนะครับ 5 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับกินตังสตุ๊ตการ์ทไปได้ 4 ครั้ง คู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับ เจอกัน 5 นัดล่าสุดจบต่ำไป 3 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของสตุ๊ตการ์ทนะครับชนะ 8 เสมอ 0 แพ้ 2 เข้าวินไป 9 จบเกมสูงไป 7 เกมล่าสุดบุกชนะมานะครับ1-3 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเป็นการเตะอุ่นเครื่องนะครับเปิดบ้านถล่มเซนกันเล่น 8-3 เปิดบ้านชนะไฟบวก 5-0 และเปิดบ้านชนะโบคุมนะครับ 5-0 ส่วนดาร์มสตัดนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการแตกต่างกับเจ้าบ้านอย่างมากครับโดยไม่ชนะใครนะครับเสมอ 3 แพ้ 7 เข้าวินไป 2 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอมึกเส้นกับปัก 3-3 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกแพ้เลเวอร์คูเซ่น 5-1 บุกแพ้ทัดแฟรงก์เฟิร์ต 1-0 และบุกแพ้โฮมบวกนะครับ 3-0 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับสตุ๊ตการ์ทยิง 34 เสีย 15 ผลต่างบวก 19 เฉลี่ยได้ 3.4 ลูกต่อเกม ส่วนดาร์มสตัดนะครับยิง 8 เสีย 22 ผลต่างลบ 16 เฉลี่ยได้ 0.6 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ทน่าจะใช้งานเอโซมินลอสคริสฟูลิสเซอร์ฮูกิราซีส่วนดาร์มสตัดนะครับวันนี้ใช้ฟาเบียนฮอลแลนด์ลูก้าไฟเฟอร์และทีมสกาเกอร์นะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้สตุ๊ตการ์ทนะครับต่อลูกควบครึ่งราคา 2 1 ลูกครึ่งอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับสตุ๊ตการ์ทชนะจ่ายอยู่ที่ 1.84 และดาร์มสตัดตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่ายอยู่ที่ 1.06 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่ 3 ลูก ราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้สตุ๊ตการ์ทชนะจ่ายอยู่ที่ 1.37 ดาร์มสตัดชนะจ่ายอยู่ที่ 6.96 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 4.76 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับสตุ๊ตการ์ทถ้าต่อ 1 ลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้ง ส่วนดาร์มสตัดนะครับถ้ารองในเลท1ลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้ง สูงในเลท2ลูกครึ่งควบ3นะครับสตุ๊ตการ์ทเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 4 ครั้ง ส่วนดาร์มสตัดนะครับสูง2ลูกครึ่งควบ3เจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งครับถ้าเทียบจากฟอร์มชั่วโมงการเล่นชั่วโมงนี้นะครับต้องยกให้สตุ๊ตการ์ทที่ดูดีกว่าเยอะนะครับเพราะเปิดลีกมา4นัดนะครับสะดุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น และที่ดูดีไปมากกว่านั้นก็คือเวลาลงเล่นในบ้านดันโหดจัดขึ้นเป็น 2 เท่าเลยนะครับการันตีได้จากการลงเตะไป 2 นัดนะครับนอกจากจะชนะรวดแล้วยังกระทุงคู่แข่งไปถึง 10 ลูก หรือเฉลี่ยยิงได้นัดละ 5 เม็ดเน้นๆนั่นเองนะครับจึงมองว่าการเปิดบ้านในวันนี้มีแววที่จะถล่มคู่แข่งสูงเลยแหละครับประกอบกับคู่แข่งในวันนี้ก็คือดาร์มสตัดนะครับที่ซีซั่นนี้เพิ่งเก็บไปได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่ายังหาฟอร์มเก่งของตัวเองไม่เจอสักทีครับและทีมเยือนคราวนี้นะครับก็มีแววที่จะแพ้กลับออกไปสูงเลยละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่สตุ๊ตการ์ทนะครับในเลทลูกควบครึ่งครับฟันธงสตุ๊ตการ์ทชนะดาร์มสตัด3-0 จัดไปครับ และคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเราบินไปกันที่สเปนในศึกลาลิก้านะครับเป็นการพบกันระหว่างอาราเบสครับเปิดสนามเดมิซอโรซานะครับพบกับทางด้านแอตเลติกบินเบาครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตี 2โดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับอาราเบสอยู่อันดับที่ 14 ลงเล่นไป 5 นัดครับชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 เก็บได้ 6 แต้มเข้าอยู่ที่ 40% ส่วนแอตเลติกบินเบานะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ลงเล่นไป 5 นัดครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เก็บได้ 10 แต้มเข้าอยู่ที่ 60% เกมในบ้านซีซั่นนี้นะครับอาราเบสเล่นไป 2 นัดชนะทั้ง 2 เกมรวดนะครับเข้าอยู่ที่ 100% ส่วนแอตเลติกบินเบาเล่นเกมเยือนไป 2 นัดนะครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 0 เข้าอยู่ที่ 50% สถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับต้องบอกว่ากินกันยากอยู่เหมือนกันนะครับโดยเสมอกันไป 3 ครั้งนะครับและก็บ้านใครบ้านมานะครับผัดกันเอาชนะไปได้คนละ 1 ครั้งเกมล่าสุดเตะในรอบอุ่นเครื่องนะครับแอตเลติกบินเบาเปิดบ้านเสมออาราเบส 1-1 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านอาราเบสนะครับคู่นี้เสมอกัน 0-0 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับจะเป็นทางด้านอาราเบสครับ5นัดล่าสุดครับกินตังแอตเลติกบินเบาไปได้ 4 ครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบต่ำไป 5 ครั้งเลยครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมตัวการของอาราเบสชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 5 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดบุกแพ้ราโยบาเยกาโน่ 2-0 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านชนะบาเลเซีย 1-0 เปิดบ้านชนะเซบีย่า 4-3 และเปิดบ้านอุ่นเครื่องชนะโอซาซูน่า 3-2 ส่วนแอตเลติกบินเบานะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกการชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 3 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกาดี 3-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดครับบุกเสมอมายองกา 0-0 บุกชนะโอซาซูน่า 0-2 และอุ่นเครื่องนะครับบุกเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-1 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับอาราเบสยิง 12 เสีย 14 ผลต่างลบ 2 เฉลี่ยได้ 1.2 ลูกต่อเกม ส่วนแอตเลติกบิลเบานะครับยิง 15 เสีย 9 ผลต่างบวก 6 เฉลี่ยได้ 1.5 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้ครับเจ้าบ้านอาราเบสน่าจะใช้งานหลุยลีโอฮา อเล็กโซรา กิกิกาเซีย ส่วนแอตเลติกบิลเบานะครับวันนี้ใช้จังเกิลเซนเซส อินากิวิลเลียม และกอกากูรูเซตานะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้แอตเลติกบิลเบาบุกต่อปอราคา 2 ครึ่งลูก โดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของอาราเบสตอนนี้เป็นน้ำล้นจ่ายอยู่ที่ 1.04 แอตเลติกบิลเบาชนะจ่ายอยู่ที่ 0.86 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินราคาบนอยู่ที่ 2 ลูก ราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับ ส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้อาราเบสชนะจ่ายอยู่ที่ 3.4 เท่าแอตเลติกบิลเบาชนะจ่ายอยู่ที่ 2.14 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.13 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับอาราเบสถ้ารองในเรทปอปอนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ทุกครั้งเลยนะครับส่วนแอตเลติกบิลเบานะครับถ้าเป็นฝ่ายต่อปอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้ง สูงในเรท2ลูกนะครับอาราเบสเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้ง ส่วนแอตเลติกบิลเบานะครับสูง 2 ลูกเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้งครับทีมเยือนแอตเลติกบิลเบากำลังฟอร์มโหดเหี้ยมครับหลังคว้าชัยไป 3 จาก 4 นัดท้ายแบบไม่แพ้ใคร เสมอ 1 และผลิตสกอร์มากมายก่ายกองรวมทั้งสิ้นกว่า 9 ประตูเลยทีเดียวครับต้องยอมรับนะครับว่ากอก้ากูรูเซต้านะครับหัวหอกตัวเป้าที่เขย่าไปแล้ว 3 เม็ดกับวิลเลียมนะครับปีกจรวดพึ่งพาได้ที่กดไปแล้วอีก 2 ลูก ซึ่งเป็น 2 บุคลากรเกมรุกที่สำคัญสุดๆของทีมครับเป็นตัวแบกของทีมอย่างชัดเจนครับตัดภาพไปที่อาราเบสครับกับผลงานแพ้ 3 จาก 5 นัดท้ายในลีกชนะ 2 และโดนทะลวงแนวรับยับเยินไป 7 ลูกซึ่งบ่งบอกถึงปัญหาหลังบ้านที่ค่อนข้างมีรูรั่วเยอะยิ่งเป็นโอกาสให้ทีมเยือนเล่นงานง่ายขึ้นครับฉะนั้นนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมของทั้งคู่นะครับแนะนำไว้ฝั่งต่อไม่ต้องง้อดวงครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่แอตเลติกบิลเบานะครับในเรทปอปอครับฟันธงแอตเลติกบิลเบาชนะอาราเบส2-1 จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกนะครับรองโฟซิโนนี่ปอปอคู่ที่2ต่อเลเช่ปอปอคู่ที่3ต่อสตุ๊ตการ์ทลูกควบครึ่งและคู่ที่4นะครับต่อแอตเลติกบิลเบาในเรทปอปอครับคู่ที่4นะครับต่อนาโปลีในเรท1ลูกครึ่งควบ2ครับและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ